สวัสดีครับผมช่างกอล์ฟ G-Tech Power นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับ รีวิวชุดประกอบนะครับ Power Amp Class D นะครับสเปคขับ 18 ข้างละ 4 ดอกนะครับ โอเคมารีวิวกันเลยนะครับเริ่มจากชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกจะเป็น Balance Input นะครับ Balance Input แยกอิสระซ้ายขวาสเตอริโอนะครับ จาก F Sound นะครับ by F Sound นะครับ ชิ้นที่ 2 จะเป็นโมดูลนะครับโมดูล Power Amp Class D นะครับ Dual Core รุ่น 3600 นะครับ 3600 S Pro นะครับมีป้องกันลำโพงสายช็อตในตัวนะครับสายช็อตไม่พังนะครับ แล้วก็จะมีชุด Rectify นะครับชุด Rectify พร้อมป้องกันลำโพงนะครับจะเป็นชุด Rectify C6 นะครับ บอร์ด G-Tech CZ6 นะครับพร้อมป้องกันลำโพง 30 แอมป์นะครับ ในตัวนะครับ สเปคนี้ทั้งเซตนะครับ แล้วก็หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงจะเป็นหม้อแปลง C core นะครับ 4,000 VA ไฟเลี้ยง 68 0 68 นะครับและไฟย่อยนะครับ ไฟย่อย 3 ชุดนะครับ 12 โวลต์ 3 ชุด แล้วก็ 14 โวลต์ 1 ชุดนะครับ มาดูวิธีการต่อคร่าวๆกันนะครับ โอเคมาเริ่มจากนี่เลยคู่แรกนะครับคู่แรกสายสีดำ2เส้นนี้นะครับฝั่งนี้นะครับสายสีดำ2เส้นจะเป็นไฟเข้านะครับ neutral แล้วก็ไลน์นะครับ2เส้น neutral line นะครับ แล้วมาคู่นี้นะครับคู่นี้จะเป็นไฟ 14 โวลต์นะครับไฟ 14 โวลต์เพื่อจะไปเลี้ยงป้องกันลำโพงนะครับ ไฟ 14 โวลต์ไปเลี้ยงป้องกันลำโพงส่วนสายสีแดงเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กทั้งหมดจะเป็นไฟย่อย 12 โวลต์นะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้งานต่อไปหาไฟวิวหน้าแท่นหรือจะไปหาพัดลมก็ได้นะครับ ส่วนไฟหลักจะมีฝั่งละ3เส้นนะครับให้เอาขนานกันนะครับ เอาชุดไฟหลักมาขนานกันนะครับ2เส้นสีแดงขนานกับสีแดงนะครับสีดำขนานกับสีดำสีเหลืองขนานกับสีเหลืองนะครับเป็น3ชุดแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้หม้อแปลงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับจ่ายกระแสได้เต็มกำลังนะครับ มาดูกันเลย ตัวนี้สีดำนะครับสีดำจะเป็นกาวนะครับส่วนสีเหลืองกับสีแดงจะเป็นไฟนะครับ มาดูต่อกับชุด CZ6 ยังไงเดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับ ชุด CZ6 ของผมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ไฟเข้านะครับ AC AC นะครับ AC AC แล้วก็กาวนะครับ ก็ AC นะครับ AC ตัวแรกก็ต่อกับสีแดงครับ AC ตัวที่2ก็ต่อกับสีเหลืองครับเนี่ยนะครับ AC ตัวแรกต่อกับแดง AC ตัวที่2ต่อกับเหลืองนะครับ ส่วนกาวต่อกับสีดำนะครับสีดำต่อเข้ากับกาวนะครับ แล้วก็ทีนี้มาถึงไฟย่อยมาไฟย่อยก่อนไฟย่อยจะเป็น 12 โวลต์ตัวนี้นะครับสีแดง 2 เส้นนี้ ต่อเข้า Input AC นะครับ 12 โวลต์เข้าตรงนี้แล้วก็จะมาออกฝั่งข้างหลังนะครับฝั่งข้างหลังจะเป็น DC ตรงนี้นะครับ DC ตรงนี้เพื่อจะไปใช้งานเลี้ยงพวกพัดลมอะไรต่างๆนะครับ จะมี2ฝั่งนะครับ จะมี2ฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันเข้า 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ออก 12 โวลต์ข้างหลังนี้นะครับเหมือนกัน ส่วนป้องกันลำโพงนะครับป้องกันลำโพงก็ จากสายลำโพงมาเข้า แอมป์ตรงนี้นะครับแล้วก็จะออกด้านหลังออกเป็น speaker ด้านหลังนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับจะมีแอมป์ข้างนี้นะครับมาจากโมดูล power amp เข้าตรงนี้ แล้วก็ออกเป็น speaker ด้านนี้นะครับ ส่วน LED anode cathode นะครับต่อไป ไฟโชว์หน้าแท่นนะครับ anode ก็คือขั้วบวกนะครับตัว A นะครับ cathode ก็คือตัว K นะครับขั้วลบนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยง ตรงนี้ ไฟเลี้ยง 12 โวลต์ AC นะครับ 12 ถึง 18 นะครับ แต่เราจะใช้ชุดนี้นะครับชุด 14 โวลต์ที่ผมให้มานะครับชุด 14 โวลต์มาจ่ายเข้าตรงนี้นะครับเพื่อเลี้ยงป้องกันลำโพงนะครับ ตรงนี้ จะจ่าย 14 โวลต์นะครับ โอเค ส่วน DC ใช้งานนะครับ เราจะต่อฝั่งไหนก็ได้ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวกเรานะครับ ก็จะมี บวก ลบ9นะครับก็ เราก็ต่อจากขั้วบวกไปหาภาคขยายนะครับ ขั้วลบไปหาภาคขยายแล้วก็กาวไปหาภาคขยายนะครับ แล้วก็ต่อตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวทีนี้มาดูโมดูล class D นะครับ โมดูล class D จะเป็นโมดูลสเตอริโอนะครับจะเป็น2ข้างในบอร์ดเดียวนะครับ การต่อใช้งานก็คือ การต่อใช้งานก็ต่อขั้วบวกเข้าตรงนี้ครับ VDD บวกเข้าตรงนี้ VDD บวกก็จะเป็นไฟบวกนะครับ แล้วก็ต่อกาวต่อร่วมกันทั้งกาวลำโพงและ กาวแหล่งจ่ายไฟนะครับต่อรวมกันนะครับ แล้วก็ VSS ลบ นะครับ VSS ลบก็ต่อจากชุดจ่ายไฟนะครับขั้วลบมาเข้านี่นะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นขั้วลำโพงนะครับขั้วลำโพงบวก ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ขั้วลำโพงบวกฝั่งขวานะครับต่อแยกกันนะครับกาวต่อร่วมกันนะครับกาวต่อร่วมกันทั้งกาวแหล่งจ่ายและกาวลำโพงนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้จะเป็น กาวนะครับแล้วก็ไฟบวกไม่ใช่ไฟบวกสัญญาณบวกครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกาวแล้วก็สัญญาณบวกเหมือนกันนะครับฝั่งนี้จะเป็นสัญญาณจาก volume นะครับมาเข้าตรงนี้นะครับ รุ่นนี้มีป้องกันลำโพงสายช็อตในตัวนะครับสายช็อตไม่พังครับรุ่นนี้สายช็อตไม่พังครับ โมดูลรองรับ2โอห์มนะครับ ขับ18ได้ข้างละ4ดอกนะครับ 18 ได้ข้างละ 4 ดอกนะครับ สเปคนี้นะครับ ทีนี้ก็มาถึง balance input balance input ต่อยังไง ตัวนี้ balance input นะครับ balance parallel นะครับ ไม่ใช่ balance bridge นะครับ balance parallel ก็คือถ้ากดปุ๊บ มันจะลิงก์สัญญาณจากข้างหนึ่งไปหาอีกข้างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ bridge นะครับ คนละอย่างกันนะครับ เข้าใจใหม่นะครับ ตรงนี้มาเริ่มกันเลย เดี๋ยว อันนี้เป็นการทำงานแยกซ้ายขวานะครับ มันจะไม่เหมือน balance ทั่วไปนะครับ balance ทั่วไปจะทำงานรวมนะครับ แต่ตัวนี้จะแยกซ้ายขวา เราต้องต่อแหล่งจ่ายให้มันนะครับ DC บวกลบ9นะครับ ข้างนี้ก็ต้องต่อเหมือนกันบวกลบ9นะครับ ต่อจากไฟหลักนะครับ ไฟหลักมาเข้านี่เลยนะครับ อีกฝั่งนึงตรงนี้ก็จะไป XLR นะครับ XLR ก็กาวลบบวกนะครับ ต่อเข้าตามขั้วปกติ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สัญญาณ volume นะครับ เรียงขาเลย 1 2 3 นะครับ ต่อเรียงเลยขา 1 เป็น9นะครับ ขา 2 สัญญาณออกนะครับ ขา 3 เป็น สัญญาณเข้านะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น output นะครับ output ก็จะมีกาวแล้วก็ สัญญาณบวกไปหาบอร์ดภาคขยายนะครับ ก็คือง่ายๆก็คือ เอาอย่างนี้แล้วกันง่ายๆ ต่อจากชุดนี้นะครับ ชุดนี้ output ของชุดนี้มาเข้า input ของชุดนี้นะครับ อันนี้คือสัญญาณไปหาบอร์ดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ต่อไปหา volume นะครับ ตรงนี้ก็ต่อไปหา XLR นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งก็ ต่อจากชุดนี้ไปหา ภาคขยายนะครับ ไปหาภาคขยายตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ต่อไปหา volume อีกข้างหนึ่งแล้วอีกฝั่งนี้ก็ต่อไปหา XLR นะครับ โอเค ง่ายมากครับการต่อ แจ่มๆเลยนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ เหลือแค่แท่นนะครับ ครบหมดแล้วเหลือแค่แท่นนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาชุดนี้นะครับ เซตนี้นะครับ 18 ข้างละ 4 ดอกนะครับ เซตนี้ราคาอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทไม่รวมส่งนะครับ 10,000 บาทค่าส่ง 200 บาทครับ เก็บปลายทางได้ครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่มนะครับ อีก100นะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม100นะครับ ก็จะเป็น 13,000 บาทนะครับ เก็บปลายทางได้ครับ แต่ต้องโอนมัดจำก่อนนะครับ มัดจำ500 บาทนะครับ เก็บปลายทางได้ครับ โอเคสำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ครับ ติดต่อผมได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมให้ด้วยนะครับ G-Tech Channel นะครับ เดี๋ยวจะ มานำเสนอสินค้าใหม่ๆเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมารีวิวรุ่นอื่นๆด้วย นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง สเปคอะไรแบบไหนยังไงนะครับ โอเคสำหรับผมก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ